สมแล้วเป็นน้องสาวคนสนิท สรยุทธ ได้ของขวัญจาก ไบรท์ เป็นสิ่งนี้ เป็นคู่พี่น้องที่สนิทกันมากสำหรับสรยุทธ สุทัศนะจินดากับไบรท์พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒที่ตอนนี้เธอทั้งคู่หวนกลับมาจัดรายการด้วยกันเหมือนเดิมในรอบ ห้า ปี ท่ามกลางกระแสตอบรับที่ดีเช่นเคย มีแฟนคลับตั้งแต่รุ่นเล็กจนรุ่นใหญ่เฝ้าหน้าจอติดตามการอ่านข่าววันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ เป็นวันเกิดของสรยุทธ อายุครบ ห้าสิบห้า ปี สรยุทธ ก็ได้โพสต์ภาพโมเมนต์แห่งความสุขทีมงานยกเค้กเซอร์ไพรส์ในสตูดิโอ พร้อมเผยว่ามีวันนี้เพราะนี่ไง กำลังใจจากทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคนนะครับ แฮชแท็ก กรรมกรข่าว แฮชแท็ก เรื่องเล่า ในขณะที่สาวไบรท์น้องสาวคนสนิท ได้โพสต์คลิปนาที พี่ยุทธ แกะของขวัญจากตัวเอง เป็นของขวัญที่ถูกใจพี่ยุทธเป็นอย่างมาก พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า happy birthday พี่ยุทธตอนตีสี่ แอด สรยุทธ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่ยุทธนะคะ มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ